ดีครับน้องดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องแชทอย่าลืมรักษาความเป็นตัวเอง คุณและปฏิบัติ สวัสดีครับ เพลงใหม่เฟียวนะแต่สั้นไปนิดครับผม เด้งไม่เด้งบอกด้วยเด้อ กินเหล้าอร่อยไหมอ๋อผมเพิ่งเดินทางมาไปกรุงเทพมาแล้วครับแล้วก็เดินทางมาโคราชครับแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรขึ้น stream มันก็ เหนื่อยๆเชียๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอพักหน่อยไงกินวันเดียวเองเป็นอะไรคนดู จะเล่นลูกตัวเองจะเอาทั้งสองคนเลยเนี่ย ไม่ผมเป็นห่วงลูกก็ เป็นอะไรผมโทรไปหาเขาเขาไม่รับ โกรธลูกเหรอไม่ได้โกรธครับ โทรหาเพื่อนเล่ายาโทรหาเพื่อนเล่ายาอะไรครับ ไปทำอะไรกรุงเทพผมเขานัดผมไปอีกวันที่30ครับ ไปวันที่30อีก3 วันผมไม่อยู่ ผมไม่อยู่นะครับ3 วัน คิดถึงสมัยพี่โชว์ของลับโชว์ของลับพ่อมึงอะใครไปโชว์ของลับ stream พี่ไม่เด้งผมต้องกดเข้ามาเอง เนี่ยเป็นสิวเลยดูดิ หน้ามันอะขับรถแบบหน้ามันจึ๊บเลยอะ หาเงินไปลงวัวโดดหาเงินไปลงวัวโดดพ่อมึงอะลู่ดีนะลุยกะหรี่ ลงวัวโดดแม่มึงอะ รับหลังคนดูผมไปรับหลังอะไรคนดูอ่ะผมรับหลังอะไรคนดูก่อนผมถามนี่ตรงนี้แหละผมรับหลังอะไรคนดู ผมไปรับหลังอะไรคนดู ดีตาน้องรักดีครับ สายฟ้าโดนแล้วใช่เหรอ ผมยังว่าอยู่มันโดนเรื่องอะไรวะไอ้สายฟ้า คิดถึงพี่เปาผมก็คิดถึงครับ บ้านปูไปกรุงเทพหรือไปเขาใหญ่ไปทำไมครับเขาใหญ่ผมไปผมก็ถ่ายเขาใหญ่แล้วดิ
พี่ให้น้องๆจริงจังที่วอดนะเดี๋ยวแผ่วกันไม่ใช่เอาน้องมาเล่นแต่ใจตัวเอง
ผมก็บอกให้น้องไปวอร์ดใครใครอ่ะไม่บอก ผมก็บอกไปแล้วว่าแบบไปเคลียร์ปัญหาที่วอร์ดก่อนอะไรอย่างงี้แต่น้องมันอยากมาพักไง มันเป็นอะไรเนี่ยมัน ตามมันอะ มันอยากเล่นอะไรก็เรื่องของมันตัวมันเนาะ มึงไปบังคับตัวมันได้ไหมล่ะกูถามมึงแค่นั้นเนี่ย เขาคิดกับมึงแค่ IC กูว่าคิดกับเขาแค่ IC แต่กูไม่อยากเล่นแล้วไงจบปะเขาจะคิด IC ก็ปล่อยเขากูไม่อยากเล่นแล้ว โลลงโลลักอะไรเนี่ย ถ้าเขามารู้สึกดีกับกู OC กูก็ค่อยเล่นว่ากันก็ได้อะไรอย่างงี้ ลุงบอกจะเอามึงเข้า JAK หลุย ใช่หรอเขาบอกเหรอจะเอากูเข้า JAK
ด่าไอ้สวยหน่อยครับมันเปิดสตรีมพี่เสียงดังจนน้องมันตื่น
ด่าไอ้สวยหน่อยครับมันเปิด stream พี่เสียงดังจนน้องนอนตื่นไอ้สวย เฮีย หวัง OC ผมหวังอะไรอะผมอะเคลียร์ปัญหานี้ก่อนดิอะไรหวังอะไรคนเป็นพ่อเป็นลูกครับ อย่าบ้า เหี้ย เหมือนมึงรู้อ่ะไอ้เหี้ยรู้มากไอ้เหี้ยรู้ดีเนาะหวังพ่อหวังแม่มึงอ่ะ ลุยกะหรี่ บอกก่อน ใช้ฝีมือเล่นไม่ใช่หัวใจ เขาเล่นด้วยก็บุญละบุญพ่อมึงอะ บุญพ่อบุญบั้งไฟบุญพ่อบุญแม่มึงในเหี้ย ขอฟังเพลงใหม่ล่าสุดหน่อยครับได้ครับ
ทำไมพี่ไม่เอาผู้หญิงเข้าแก๊งครับ
ผมไม่เอาแล้วครับผู้หญิงเข้าแก๊งคือ จะพูดยังไงอ่ะ
SMD พวกกูเสียไม่ได้หรือว่าพวกมึงอยากจะเอา
เดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวเล่าให้ทีเดียว
พวกมึงไม่
แล้วให้คนดูคิดตาม
จะไม่ง่ายเลิกกูตอติพวกกูใส่สุดมึงร้องดิกูบอกไอ้หลุยเบาๆนั่นคือสัญญาณในพวกมึงพร้ มดิคุย SMD พวกกูเสียไม่ได้ หรือว่าพวกมึงอยากจะเอาส้นตีนกระจอกพวกมึงไม่ไหวลงพวกกูมันก็คงจะไม่ง่ายเลย
ขอบคุณที่ความสุขให้คนดูครับ
ครับผม
ดิพวกกูใส่สุดมึง
ถามคำเดียวว่า
ครับ
ลองดิกูบอกไอ้
รักผมไหม
รักดิน้องชายรักครับนัฐกิจ
พร้อมดิคุยเอาเต็มสุดแล้วกูรับจบ OC ถ้ามึงพยองเดี๋ยวได้สยองไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอไอ้กูปล่อยวันไลน์เหมือนกับฮุกเฮ้ยเดี๋ยวมึงได้เจอกับซุดเว้ยห้าวไปไม่มีที่ติแล้วกูฟาดมึงล้มแบบว่าไม่ต้องลุกเว้ยจัดให้พวกมึงเป็นชุดเลยรู้อยู่ตรงดินมึงมุดเลยไม้กู
แหงป่ะเนี่ยไม่แหงครับ เมาเต็มอิ่มละเมาพ่อมึงอะเมาเต็มอิ่มมาลี4959ครับไอ้ควาย49พ่อมึงอะ ไม่ฟังก่อนคือผมจะบอกที่ผมไม่เอาผู้หญิงเข้าใช่ไหมโอ้ย
ลุงแม็ก JAK บอกต้องการตัวบังบอลกับต๊อตติร่วมศึก LK
ได้แค่เอาถ้าลุงแม็กพูดจริงกูไปแค่นั้นแหละ
ไปหาไอแก่แม็กที่แฟมหน่อยกูอยากเห็นมึงไปถอนหงอกมัน
โอ้ มึงเห็นเลคเชอร์ที่ลุงแม็กนั่งป่ะเดี๋ยวจะเกษียณตรงไหนกูจะเตะไอ้ เลคเชอร์ที่ลุงแม็กใน MV นั่นน่ะทิ้งเดี๋ยวกูไปนั่งแทน แล้วกูไปนั่งแทนทำไมวะกูไม่ได้ไปนั่งป่วยขนาดนั้น
เขาดูดบุหรี่กันแล้วผอมไอนี่ดูดแล้วอ้วน
เขาดูบุหรี่กันแล้วผอมไอ้นี่ดูดแล้วอ้วนอ้วนพ่อมึงอะอ้วน
ทำทรงรุ่นใหญ่โคราชแต่พอเขามาหน้าบ้านบอกไม่เอาครับพี่
ทำทรงรุ่นใหญ่โคราชแต่พอเขามาหน้าบ้านบอกไม่เอาครับพี่
ด่าอีมิวหน่อยมันซ้ำเติมผมไม่หยุดเลย
อีเมลอีกลีอีกลี ขอบคุณครับโอ้โหมึงโดนเนี่ยให้กูด่าเพื่อนมึงเนี่ยนะ โอตี LK LM อะนะ LM แดงเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงพี่แม็กน้องบอกมา ลองเพลงหรือเปิดแล้วครับ โอดินโอดิน โอ้ ไปเข้า JK เขาจะรับคุณในสภาพ ไม่ที่ผมไม่เข้าเอาอะจะฟัง 4,000 กว่าคนฟังนะ แล้วใครฟังไม่ทันก็ไปบอกต่อกันด้วย ย้ำ อ่ะข้อที่หนึ่งโอ้
ถ้าให้ตะเลิกเหล้าแล้วใครจะโทรบอกรักพีอาร์ตอนเมาละ แฮชแท็กฝากไว้ให้คิด
ใช่ ใช่ครับ อ่ะฟังผม
โอ๋หน่อยอกหักอะ
โอ้ รู้แล้ว อกหักต้องมีคนใหม่อกใหม่ต้องมีคนหมักนะครับผม อกไก่ต้องมีคนใหม่อกหักต้องมีคน อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ <coughs>